สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ วิถีชีวิตแบบแต่อดแต่อยากครับเฮาสิพา กันไปหางบ่วงครับ
บ่วงใส่หนู
หางบ่วงใส่หนูครับนี่
ไปเลยครับว่าสิจวดซ้ำไหนเนาะไป
มาครับผม
วู้
นี่
จังไรครับ เบิ่งครวยนู่
คิดว่า ต้องมาหากินจากฟังคุณวะ มันเป็นหยังมันสิฟังเลย
โอ้นี่มันต่ำกว่าหินนี่นี่ ใส่ไป
เดี๋ยวกลับมาติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวมายามให้เบิ่ง อันนี้ครับ
ไป
สวัสดีครับตอนนี้เราจะพากันไป ยามบ่วงนะครับ
ยามนู้
เที่ยวแรกครับ
ตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนครับ
ครับบรรยากาศบรรยากาศร้อนๆนะครับ
ครับผม ครับผมตอนนี้ครับบรรยากาศกำลังวิ่ง
ไป เตรียมอุปกรณ์ครับไป ระวังเวงเนี่ยนะครับ
นี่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 
ไปอย่างนี้แหละครับพยายาม พระจันทร์ในคืนที่มืดสนิท ย่างไปเรื่อยๆครับมืดแน่เด้อ เดี๋ยวหัน พาไปเบิ่งกับดักที่ใส่ไว้เนาะ
โอ้ยเด้อลูก
โอ้ไปละพุ่นพุ่นกบกบกบ
หนูหนูหนู หนูหน่อย
หนูน้อยลูกมันบ่
เออ อะไร
นี่มาเจอโอ้ปลาไหลปลาไหล
อะไรหรืองู งู
งูมันปลาไหล
เอออะไรวะเรือ
ไปแล้วพุ่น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 
งูครับ
เห็นแต่หัวอยู่ตรงนั้น
มันมันโผล่หัวขึ้นมาถึงน้ำมันลอย
เดี๋ยวซูมไปเบิ่งเนาะ ไปแล้วครับงูงูงู พออย่างเนี้ย บรรยากาศก็โอ้อากาศเย็นสบายนะครับเที่ยงคืน
ครับผมอากาศหนาวครับตอนนี้ เขาแบบย่างมาใกล้จะหอดหลังแรกครับไม้แรกเขา
ไป มาเนี่ยอยู่ข้างในเนาะครับ
ใช่อยู่ปากงูเลยครับ ตอนนี้เขาจะได้บอมาลุ้นกันนะครับ
ครับไป เอาครับตอนนี้มาถึง อันแรก ไม้แรกยังบ่เจอเนาะ เบิ่งหูเบิ่งหูมัน อยู่ในนี่เลยนะ เจอแน่ไม่รู้รอยเก่าหรือเปล่า ไป ลุ่นต่ออู้
นี่ครับไม้สองยังบ่ทำงานครับเดี๋ยวเราไป ใส่ไม้ต่อไปครับ
โอเคครับ
ตอนนี้เราก็ยามมาสี่หาไม้แล้ว ยังบ่ประสบความสำเร็จเลยครับ
ยัง
ติดตามต่อไปครับ
อันคืนนี้บ่ได้ก็น่าสิมื้ออื่นเนาะ
เรื่องนี้บ่ได้
ไปต่อครับเหลืออีกเกือบสิบกว่าหมายอยู่ไปไปเบิ่งครับไป อ่ะ
เอาครับมาเบิ่งหลังนี่ครับ
มันน่าสิมาเนาะครับ
ดีอยู่ครับแต่ คิดว่า
ดีเนาะแต่บ่ติด
บ่เข้าครับ
นี่เนาะ
หลังนี้เดี๋ยวเราก็สิ
นี่
ฟังใหม่แล้ว
ขึงไหม วางไหมขึงไหม จัดการครับจัดการ บ่วงขยับเนาะครับแต่ว่าบ่ได้ยังบ่ติดเลย ตอนนี้ก็ โหมาเบิ่งในทอ ว่าห้างผ่านน้ำเนาะ ไป
สวัสดีครับครับ
ตอนนี้ก็ ใส่มาหลายเนาะเนาะครับยังบ่ได้อยู่ โอ้ย
ครับมื้อนี้เราก็ยังบ่ได้อิหยังเลยครับ <laughs> ดีอยู่ครับแต่ว่ายังบ่ได้โตมาครับรอติดตามชมมื้อเช้าครับ
โอเคนะครับมื้อนี้ก็กลับไปพักก่อนเนาะ
ครับผม ครับ
บ๊ายบาย โอ้ยจังสิไปกินเอ้าโอ้ขาเกือบพลิกโอ้โหตกหลุมแหม่ คุบหนูว่ะ
โอ้ยหนูพี่น้องหนู
หนู
เออว่าสิคุบเอาล่ะบ่ทันมื้อหัน
หนู
ไปแล้ว
ครับ ดีตอนเช้าครับ
ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็ยามเช้าแล้วเราจะไปยาม ต่อจากเมื่อคืนนะครับ
นอนกับบ่อิ่มเลยครับ
ยามอืมเราจะได้บ่วงครับเมื่อคืนเราไปเลาะเบิ่งผู้สาวมาแล้วมื้อนี้เรามาเลาะเบิ่งหนูครับ
วันลอยกระทง บรรยากาศตอนเช้าครับผม โอ้
นี่ก็เป็นฮานนะครับฮาน
หมอ มันเกินตีนนะระวังเนี่ยสิการคอเนี่ย มันสิโดดขาครูใส่ ไม่มันมีครู บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วครับ
อากาศหนาวติดลบแบบสิบองศา
ไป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 เลยไปไปไป อู้อากาศดี เดี๋ยวพ่อไปเบื้องไม้แหละนะครับ นี่ภูเขา หมอก อืม ถึงแล้วครับ ที่หมายแรกฮะ มันเป็นหยัง บ่วงดีแต่ว่าบ่ติด เดี๋ยวมาเบิ่งนะ โอ้ แสดงว่ามันอยู่นี่แหล้วเนาะครับ มาตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้ครับเก็บบ่วงมาได้นั่น
อืม อืม
มันแล่นตามออกไปเลย หุ่นเบิ่งรอยเท้ามันเนาะครับยิ้มยิ้มยิ้มเนี่ย เก็บบ่วง
แสดงว่าตำอยู่แต่ว่าติดเท่าโลตำเข้าไปเลยอ่ะ
เออ
มันตำเข้าไปนะ
บ่ได้สองต่อเลย
มันเคยตำหดแล้วเหรอ
อืม
อืม นี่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  มาขวดหมุนก่อนเท่าไหร่มันยามเขาบ่
อืม ใส่มากก็ยังบ่ทันได้อยู่มันมาตบบ่วงเลยมันก็แล่น <laughs> หยังวะฮะ
เนี่ย ดีเดียว
ได้มึงดู ปลาตัวเดียวนี่มันมาตบเล่นนี่ นะครับ บ่ได้เด้ อืมเดี๋ยวใส่ไหมครับวางไหม นี่เด้ นั่นน่ะมือดูเข้าไปอยู่ตรงกลาง ตรงกลางหลุมเลยนั่น อืม บ่ซูน มันมาแล่นตบเล่นตบบ่วงมาเล่นอยู่นี่แต่ว่าเห็นทางมันแล่นอยู่นะ หล่ออีหลีเด้
สองสิบสองมาเลย เก้ามาใช่ไปเท่าไหร่
นี่ หก
หนังมันสิบเก้านะ
บ่เป็นหยัง อยู่ห่างก็ใส่ไปอีกอยู่ห่างไอ้ใส่ไปอยู่เนี่ย นั่นน่ะ
ครับผมมื้อนี้ก็ มาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ยังบ่ได้เลยเจอกันตอนแรกเหรอ